สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับก็คลิปนี้นะครับมาดูการใส่บาตรกันนะครับนะครับ นะครับ มาดูการใส่บาตรกันนะครับอ่าคลิปนี้ครับมาดูการใส่บาตรกันนะครับอ่าเรา เห็นพระเดินมาแต่ไกลแล้วนะครับตาชาญก็มาแล้วนะครับตาชาญนะครับ ตาชาญก็มาแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ นะครับตาชาญก็มาแล้วนะครับนี่นะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับพระก็มาแต่เช้าเลยนะครับพระมาแต่เช้าเลยนะครับ นี่นะครับพระมาแต่เช้าเลยนะครับ ก็มา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับก็มาใส่บาตรกันนะครับมาใส่บาตรกันนะตอนนี้นะครับ พระก็เดิน มารับบาตรทุกเช้านะครับมานะครับ วันละห้ารูปนะครับวันละห้ารูปเป็นทุกวันเลยนะครับ นะครับแล้วก็ ตอนนี้นะครับก็มีพี่เฟื่องบุญชูพี่เสือพาไปนะครับ นะครับตุมตามนะครับตุมตามนะครับ นี่ครับ อ่า ลุงตุมตามนะครับแล้วน้องน้องแพมด้วยนะครับน้องแพมด้วยนะครับก็ มาใส่บาตรกันแต่เช้าเลยนะครับ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวมีลุงเต่าทองนะครับมีลุงเต่าทองนะครับก็มาในมาใส่บาตรกันแต่เช้านะครับนี่นะครับ พระครับอาพระมาแล้วนะครับ นี่นะครับมาอนุโมทนาด้วยนะครับอนุโมทนาด้วยนะครับ พระก็เดินมาละพระก็กำลังเดินมารับบาตรนะครับน่านี่นะครับ พระก็เดินมารับบาตรนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ
กล้องป้าแตนล่ะ ไม่ถ่ายเลย
นี่นะครับมาแล้วนะครับ อ่า นะครับป้าก็ใส่บาตรอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นี่นะครับพระ ป้าแตนก็ใส่บาตรทุกๆเช้าเลยนะครับป้าก็ใส่บาตรทุกๆเช้าเลยนะครับ รวมถึง พ่อฟื้นด้วยนะครับมาพ่อฟื้นนะครับพ่อฟื้นนะครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ นี่นะครับ พ่อฟื้นก็ใส่บาตรด้วยนะครับพ่อฟื้นใส่บาตรกับแม่คำใสนะครับก็ใส่บาตรเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนนี้พระ
เรียบร้อยนะครับตาชาญก็ รับเหมือนเดิม
นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่นะครับ
เต็มรถเลย
ในรถตาชาญก็จะมี
โอ้ย
ภาชนะ
อยู่
ใส่ของที่ใส่บาตรแล้ว
อยู่สกลนะมันมีมันอยู่ว่ามีมีแบตเปลี่ยนอยู่ว่าแบตมันเสื่อมเร็ว
น่าจะมีอยู่ครับ
มันขึ้นเขามันขึ้นเขาดันขึ้นเขากลับลงมาก็ชาร์จ
อ๋อมันใช้ พลังงานสูง
มันน่ามันน่าจะมีศูนย์อยู่ศูนย์รถจักรยานไฟฟ้า
กลับลงมา เนาะ
ลองลองถาม
เดี๋ยวตาตาไปถามหาดู
นาแต่ให้นาแต่พาไปถาม
มันไม่เหมือนไม่เหมือนที่เราวิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้
ทางเรียบใช่ไหม
ทางเรียบมันมันจะไม่หมดไฟเร็ว
อืม
แล้วขอขออนุญาตนะ
ครับผมเชิญครับ นี่นะครับก็ไปแล้วนะครับตาชาญไปแล้วนะครับ
ไปส่งที่ จุดรับ
โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะบรรยากาศล่าสุดที่กกอกนะครับมานา
เขาจะแบ่ง
สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศยามเช้าวันนี้
นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับตอนตอนเช้าๆนะครับ
ตะกร้าหนึ่งไปวัดถ้ำผาแอก
เป็นบรรยากาศในตอนเช้านะครับผม
ไปแล้วนะครับ
พระก็กำลังเดินกลับนะครับ
แบ่งไปไหนบ้างนะพี่
สำนักสงฆ์ภูหลวง
สำนักสงฆ์ภูหลวงกับ
กับวัดถ้ำผาแอก
วัดถ้ำผาแอกสองที่เนาะ
พระพระมาจากสองวัด
อ่าพระมาจากสองวัดนะครับก็เป็น
อ่า
นิมิตหมายอันดีนะครับพระเดินมา ถึงหน้าบ้านลุงพลป้าแตน
อ่าสวัสดีคุณโป้งเหน่งครับ
ทุกทุกวันเลย
morning จ้านะสวัสดีครับคุณทองดีนะครับผม
นี่นะครับอ่าพระก็พระไปกำลังไป
สามล้อมากวะ
ดูโฆษณาให้ด้วยจ้า
นะครับ
พี่เสือ
ขอบคุณครับ
อาจารย์สมบัติขี่สามล้อลงมาใช่ไหม
ใช่ครับ
สามล้อที่เอาไป
โอ้โอ้มีทะเลหมอก
บริจาค
บริจาคเอาไปถวายเนาะ
มีทะเลหมอกนะตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมองเห็นทะเลหมอกนะ
ก็ได้ใช้ประโยชน์
นี่นะครับเป็นเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับ
ดีตอนเช้านะครับ เอฟ ซี
คุณอปโป้สวัสดีครับคุณปอสวัสดีครับสาธุครับ
นี่นะครับอ่านะครับเอฟซี มาดูทะเลหมอกกันนะครับมาดูทะเลหมอก
คุณผินสวัสดีตอนเช้าจ้าแอสซื้อนะฮะดูโฆษณาให้แล้วขอบคุณครับคุณทองดีป้ามากดติดตามให้แล้วเด้อขอบคุณครับ
นะครับได้เดี๋ยวมาดูทะเลหมอกกันนะครับ นี่นะครับ
แอดมินบายนะผม morning ค่ะนะฮะสวัสดีนะครับคุณกาหลงอ๋อนะฮะ
อ่านะครับไอ้ครับเป็นยามเช้านะครับสวยงามมากนะครับ
คุณเพอร์เฟกสวัสดีครับคุณป้ามาลีสาธุสาธุสาธุนะครับผมคุณชมจันทร์นะฮะ morning ครับสาธุสาธุสาธุนะครับผมคุณเทพมากสาธุนะครับผมคุณกาหลงนะฮะสาธุ
นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ
คุณ โชคบุญมานะฮะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะเสือนะฮะคุณเทพมากสาธุ
นี่นะครับก็ สวยงามนะครับ
คุณรุ่งนภาสาธุนะคุณกนกนาคสาธุนะครับคุณอัธยุ
มีหมอกทุกเช้านะครับมีหมอกสายหมอกทุกเช้าเลยมากบ้างน้อยบ้างครับเป็นบางวันนะครับ
สาธุนะครับผมนะ ดีจ้าเสือใส่ด้วยจากคุณกนกนาคนะครับผมคุณวริษาสาธุขอมีความสุขจ้าคุณป้ามารีสาธุนะครับ
เป็นบางวันครับมาครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสวยงามนะครับบริเวณ
คุณสุนิสาสาธุนะครับคุณ บาบาบูนะครับผมอนุโมทนาสาธุ
ยืนอยู่หน้าบ้านลุงนะครับนะครับยืนอยู่หน้าบ้านลุงนะครับก็
คุณแม่สุจิตสาธุนะคุณ ครูตีสวัสดีครับนะสาธุครับผม
เห็นหมอกได้นะครับเห็นสายหมอกได้นะครับในตอนเช้าๆนี้นะครับ
คุณเทพมากนะครับผมคุณลายมักปัสสานะคุณแม่สุจิต
นี่นะครับ
คุณนิตยานะครับผมคุณปราณีนะ
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับโอ้โห
ขอบคุณทุกท่านนะครับและพี่น้องยูทูบเบอร์เรารักสามัคคีดูแลกันดีมากๆเลยค่ะขอบคุณครับคุณนุ่มนะฮะสาธุสาธุสาธุค่ะนะฮะคุณอัธยุคุณเทพมากคุณนิทัศน์สวัสดีครับสาธุครับ
สวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตอนเช้าๆนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่นะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วสวัสดีคุณกมลรัตน์นะครับ ป้า ก็ไปกับน้องโอ้ไทยมันนอกนะยาฮันนี่ด้วยนะจ๊ะครับผมนะขอบคุณครับคุณป้าที่ทำงาน
นี่นะครับ ก็มาชมดอกไม้นะครับมาชมดอกไม้ด้วยกันนะครับนี่นะครับดอกไม้หน้าบ้านลุงนะครับก็สวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ
อ๋อ
ดอกไม้หน้าบ้านลุงสวยงามมากนะครับ
สวัสดีครับคุณตี
นะครับเป็นบรรยากาศ
นะเอาให้ชิมนะเมื่อวานเอาให้ชิมครับผม
นะครับผม
นะฮะเป็นน้ำจิ้มที่
นี่นะครับดอกไม้สวยมากนะครับดอกไม้สวยมากนะครับลุงไทยอภิมันธนาการจากลุงไทยบ้านนอกเด้อนะครับนี่นะครับ
อ่ะนี่ไงผมได้ชิมแล้วน้ำจิ้มหมูกระทะ
นะครับนี่นะครับเป็นอภิมันธนาการจากลุงไทยบ้านนอกเด้อนะครับก็สวยงามมากเลยนะครับเอฟซี
ขอบคุณทุกท่านนะครับโอ้ดูดอกไม้อีกนะฮะ
นี่ครับสวยงามมากนะครับ
นี่นะฮะดอกไม้นะครับ
นะครับ
สวยงามหน้าบ้านลุงนะฮะ อยู่ตรงต้นจันผานะฮะตรงนี้เป็นต้นจันผานะ
นี่นะ นี่ ก็เป็นต้นจันทราของเรานะครับนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับนะครับผมโอ้
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเสือพาไปในเช้าวันนี้นะครับ
แล้ว นะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ด้วยเด้อนะฮะขอบคุณนะครับ
คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับนะครับมานะครับก็ก็ขอ ติดให้ดูติดตามโฆษณาดูคลิปสักคนละสามนาทีนะครับรวมถึงการสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูทีนแซดนะครับ ลีอาชามาดิพีชกาแฟกกอก ไลแม็กนะครับแล้วก็ลูทีนแซดบายมั่งมีนะครับทั้งห้าผลิตภัณฑ์นี้นะครับคือการ สนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับ ยูทูบเบอร์และก็ลุงนะครับนะครับเพื่อที่ลุงแล้วก็ ยูทูบเบอร์สายลุงนะครับจะได้มีรายได้กันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขออนุญาตลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ